สวัสดีจ้าพบกับผมกร เรืองแสงนะครับวันนี้นะครับเรามาอัปเดตเน็ตเดือนมกราคม 2564 กันดีกว่านะครับผม มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับผมหรือว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลง วันนี้ลองมาคุยกันนะครับ เน็ตเดือนมกราคมนะครับ 2564 นะก็เป็นปีใหม่แล้วนะครับผมแต่ว่ามันก็ยังคงเป็นเลขรหัสเหมือนเดิมอยู่นะครับของปีที่แล้วนะของเดือนธันวาปีที่แล้วนะครับยังสามารถที่จะสมัครได้อยู่นั่นเองนะครับผม ก็จะมีด้วยกันอยู่ 6 แบบนะครับมี 6 แบบ 6 สไตล์ให้เลือกใช้งานกันนะครับผมตัวนี้นะครับสามารถสมัครด้วยซิมใหม่นะครับที่เปิดเบอร์มาใหม่นะครับภายใน 7 วันนะ7 วันเนี้ยสามารถสมัครเน็ตที่ผมจะกล่าวต่อไปนี้ได้เลยนะครับผมส่วนใครที่เป็นซิมเก่าๆนะครับแล้วต้องการอยากจะสมัครนะครับ ก็เหมือนเดิมนะต้องทดลองกดเลขรหัสตัวที่ผมจะกล่าวต่อไปนี้ก่อนนะครับต้องลองกดเลขรหัสดูก่อนนะครับถ้ามันมี SMS หน้าตาแบบนี้เข้ามานะครับสมัครแพ็กเกจไม่ได้เนื่องจากยอดเงินของคุณไม่เพียงพอก็แปลว่าซิมเก่าๆเบอร์เดิมที่เราใช้งานอยู่เนี่ยสามารถสมัครแพ็กเกจตัวนี้ได้นะครับก็ทำการเติมเงินเข้าไปในซิมนะครับแล้วก็ สามารถสมัครได้เลยนะครับผมสำหรับซิมเก่านะอันนี้คือสำหรับซิมเก่านะครับต้องเช็คกันดูก่อนนะครับผมเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเรามาเริ่มแบบมีค่าโทรกันก่อนนะครับผมตัวแรกนะครับก็จะเป็นเน็ต2เมกะบิตนะครับราคา200 บาทนะครับเป็นเน็ตไม่อั้นนะครับไม่จำกัดนะไม่ลดความเร็วนะครับผมและก็ยังได้โทรทุกเครือข่ายนะครับโทรทุกเครือข่ายเลยนะครับผมไม่ว่าจะโทรไปเครือข่ายไหนก็ทุกเครือข่ายเลยนะครับใช้ได้ครั้งละ15 นาทีนะครับผมถ้าโทรเกินนะครับเป็นนาทีที่16เนี่ยก็จะเป็นนาทีละ99 สตางค์นะครับผมและก็ยังได้ Wi-Fi ฟรีด้วยนะ ถ้าใครชอบนะครับความเร็วเน็ต2เมกะบิตนะครับไม่อั้นไม่จำกัดนะครับ200 บาทก็กดตามนี้กันเลยนะกดดอกจัน900ดอกจัน9801สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผมก็จะเป็นการสมัครโปร2เมกะบิตนะไม่อั้นไม่จำกัดนะครับผม ถ้าเกิดว่าชอบความเร็ว4เมกะบิตนะครับไม่อั้นไม่จำกัดเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ได้ค่าโทรไม่อั้นทุกเครือข่ายเหมือนกันนะครับราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่250 บาทนะครับผมและก็ได้ Wi-Fi ด้วยนะถ้าใครชอบนะครับความเร็ว4เมกะบิตก็กดตามนี้กันเลยนะครับกดดอกจัน900ดอกจัน9802สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผม ถ้าใครชอบความเร็ว 10 เมกะบิตไปเลยนะมันแรงดีนะครับผม แล้วก็ได้ค่าโทรทุกเครือข่ายด้วยนะครับ และก็ได้ Wi-Fi ไม่อั้นไม่จำกัดมาใช้งานด้วยนะครับ ราคาเนี่ยก็ 350 บาทนะครับผม ก็กดตามนี้เลยนะ กดดอกจัน 900 ดอกจัน 9803 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผม 3 ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีค่าโทรทุกเครือข่ายไม่อั้นนะครับผมครั้งละ 15 นาทีนะ เรามาดูตัวที่ไม่มีค่าโทรกันบ้างดีกว่านะครับ ตัวนี้จะได้เฉพาะ Wi-Fi นะครับผมก็จะมี 3 ตัวให้เลือกสมัครใช้งานกันนะครับ ตัวแรกนี้ก็จะเป็นเน็ต 2 เมกะบิตนะครับ ไม่อั้นไม่จำกัดนะครับ แล้วก็ได้ Wi-Fi ราคา 150 บาทนะครับผมกดตามนี้กันเลยนะ กดดอกจัน 900 ดอกจัน 9771 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผม ถ้าใครชอบความเร็ว 4 เมกะบิตนะครับ ไม่อั้นไม่จำกัดและได้ Wi-Fi ด้วยนะครับ ราคา 200 บาท ก็กดตามนี้เลยครับ กดดอกจัน 900 ดอกจัน 9779 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ถ้าใครชอบความเร็ว 10 เมกะบิตนะครับ ได้ Wi-Fi ไม่อั้นราคา 300 บาทนะครับ ก็กดตามนี้กันเลยนะครับ กดดอกจัน 900 ดอกจัน 9782 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผม 3 ตัวหลังที่กล่าวมานี้นะครับ ก็จะได้เฉพาะ Wi-Fi นะครับ ค่าโทรนี้ไม่ได้นะ ถ้าใครอยากได้ค่าโทรด้วยก็ต้องไป 3 ตัวแรกนะครับผม 3 ตัวหลังนี้ได้เฉพาะ Wi-Fi นะครับผม เน็ตตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วเป็นเน็ตของซิมใหม่นะครับ คนที่เปิดซิมใหม่มา หรือว่าย้ายค่ายเบอร์เดิมมานะครับ ก็สามารถที่จะสมัครได้นะครับผม แต่ว่าซิมเก่าๆเนี่ยบางซิมบางเบอร์นะครับ ก็สามารถสมัครได้เหมือนกันนะครับผม เพราะว่าผมได้ทดลองกดเลขรหัสดูแล้วนะครับ ทุกเบอร์เลยก็ สามารถสมัครได้นะครับผม อันนี้คือซิมเก่าที่ผมใช้งานนะ มันสามารถสมัครได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะสมัครนะครับ ก็ต้องทดลองกดเลขรหัส 6 แบบดูนี้ก่อนนะครับ ชอบแบบไหนก็ลองกดดูนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีข้อความว่าสมัครแพ็กเกจไม่ได้เนื่องจากยอดเงินของคุณไม่เพียงพอนะครับ โอเค ตรงนี้แหละครับ แล้วเราค่อยทำการเติมเงินเข้าไปในซิมนะครับ แล้วก็กดสมัครได้เลยนะครับผม เพราะว่าบางซิมบางเบอร์เนี่ยอาจจะมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างนะครับทำให้มันสมัครไม่ได้สำหรับซิมเก่านะ แต่ซิมใหม่เนี่ยได้แน่นอน 100% นะครับผม ก็เป็นข้อมูลที่มาอัปเดตกันครับว่าเน็ตประจำเดือนมกราคมนะครับผม 2564 เนี่ยก็เป็นรหัสเดียวกับเดือนธันวาคมนั่นเองนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมก็ยังเป็นรหัสเก่าอยู่นะ แต่ยังสามารถสมัครเดือนมกราคมได้อยู่นั่นเองนะครับผม ถ้าใครชอบเน็ตไม่อั้นแบบนี้นะครับ ก็ลองจัดๆกันไปนะที่สำคัญเลยนะครับ มันต่ออายุให้อัตโนมัติ 6 รอบด้วยกันนะครับผม รวมเดือนแรกนะหรือพูดง่ายๆว่าใช้กันไปยาวๆครึ่งปีนั่นเองนะครับผม อีกครึ่งปีให้หลังค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ว่าจะมีตัวอะไรใหม่ๆมานะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าผมมีอะไร ใหม่ๆเนี่ย ผมก็จะมาอัปเดตกันนะครับ ลาไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับผ ว